นข้าวแต่ละทีเหนื่อยแทนเลยใช่ค่ะ
มานี่แล้ว
<laughs> แต่ว่าออยก็จะเป็นสายหนึ่งนะว่าถ้าไม่กินก็ไม่ต้องป้อนก็ให้มันหิว
มา เร็ว
แต่ที่ลูกอ่ะอ้วนท้วนได้ทุกวันเนี้ย
ดูมากิน
<laughs> พอมีคุณป้าทั้งหลายขยันขยอให้นางกิน
อ้ำ
พี่ฟ้าอะไรพวกเนี้ยนางมีความอดทนในการป้อนข้าวเด็กสูงมาก
อืม
สมัยก่อนพี่คิม
ไอวา
ก็อดทนป้อนเด็กแต่ว่าพี่ธีกับน้องพีเขากินง่ายกว่านี้ไง
งำกินดีๆกินดีๆ เธออย่าพูดได้ไหมล่ะพูดทำไมเนี่ย
เอาหล่นอยู่ตรงขาปะปุ๊กหนูหยุดพูดก่อนลูกมันง่ำง่ำอะไรล่ะหล่นมาหมดแล้วเนี่ย มาโน
อัญญาเขาเก่ง
ถ้าหล่นมาอีกมันมีจะเก็บเข้าปากน้องใหม่เลยนะ
อัญญามาหม่ำกันมา อัญญาขามา
ง่ำง่ำเก่งแล้วลูกกินให้หมด
มาอัญญาดูอัญญาดูอัญญา
<laughs> อายาหนูอย่าเหยียบสิลูกหนังสือเหยียบไม่ได้
มาอัญญามานี่ค่ะ เดี๋ยวมา หมดยังอ้าปากก่อนที่อ้าปาก
เป็นกำลังใจในการทำงานวันนี้
อ้าปากก่อนค่ะ
โอ๊ยตายละเหยียบหนังสือ
อัญญาอ้าปากก่อนสิลูก
พังหมดไอตัวเล็ก
ยำอย่างเงี้ย ตัวมันดีมัน
อายะ
ฉันหยิบขึ้นมาได้ไปหนึ่ง
จิกตูดเลยนี่นะนี่นะ
มาเร็วอัญญามานี่ หมดปากแล้วมาเร็ว
มีแค่3เล่มมั้งเหรออีก3เล่มหายไปไหนอะ
มาอัญญาขามาเร็ว
เอ้า ของหายไปหมด
หยิบมา
ไอวาหยิบมาให้มามีสิ
หยิบกวางมาสิคะกวางอยู่ไหนคะกวาง นั่นไงกวางหยิบกวางมา ฮะ ค่ะแล้วยีราฟอยู่ไหนคะยีราฟ ยีราฟอยู่ไหนคะ ยีราฟไหนยีราฟโชว์ก่อนยีราฟยีราฟ
<laughs> วันในขณะนี้เพราะขนมก็จริงเพราะว่า
ไหนดูสิ โอเค
ลูกกินขนมปังเยอะ
ขากวางอยู่ไหนคะกวาง
ต้องกินน้ำผักปั่นบ้างนะสาวๆ
มาหาป้าปุ๊กกันเร็ว
โอ้ยน้ำผักปั่นยากอ่ะ
ข้าวหมดแล้วมาเร็ว
พี่ฟ้ากลับพม่าใช่ค่ะ
วันนี้แม่ผ่าตัดอยู่มั้ง
แม่เขาเข้าโรงพยาบาลค่ะก็เลยกลับไปดูแลคุณแม่
ป้าเอ็มได้ไล่ออกไปแล้ว
ช่างลูกเล็กๆทานอาหารได้น้อยมีคุณหมอแนะนำอาหารเสริมพีเดียชัวให้ทานค่ะ
ไหนแม่ เห็นไหมล่ะ มาดูเดี๋ยว เอาปากเอาปากเอาปากอ้ำอ้ำ
อ้ำ อ้ำอ้ำเก่ง
ไว้ไป อะไร
เฉาเฉามากินหนึ่งคำเร็วเฉา
เท้าทำไม
เร็วเฉามากินข้าวหนึ่งคำ
อาจจะป้อนดิป้อนดิ อ่ะ
มาแบบนี้ป้อนเฉานะ เฉาอ่ะอ้ำเร็ว
เรานี่มันต้องเอามานี่เอามานี่มันเดี๋ยวหก มันนี่